สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องรถไฟฟ้าแล้วกันครับ เพราะว่ามีการชวนคุยเข้ามาใน Facebook ก็ เอาตามความเห็นผมก็ว่ารถไฟฟ้าน่ะมันมาแน่นอนครับ แต่มันคงไม่ได้มาใน ปี2ปี หรือแม้แต่ใน10ปีนี้ คือยังไงเนี่ย ในระยะ10ปีเนี่ยผมว่านะมันก็ยังเป็นรถน้ำมันอยู่นั่นแหละ หรือเป็นรถไฮบริด เป็นอย่างมาก ไอ้เรื่องที่จะเป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ย ไฟฟ้า 100% เนี่ยมัน คงจะยากใน ระยะเวลา10ปี แล้วถ้าผ่าน10ปีนี้ไปเนี่ย แล้วมันยัง ไม่มาเนี่ย ยังมาได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันอาจจะไม่มาเลยก็ได้ ถ้าเรา ลองดูกว้างๆญี่ปุ่น ก็ไม่ทำ สหรัฐอเมริกาก็ไม่ทำ ยุโรป ก็ไม่ทำ มีทำอยู่ที่เดียวคือจีน คือ เรื่องนี้ สมัยเมื่อ20ปีที่แล้วตอนผมทำงานที่เยอรมัน มันก็เคยมีการคุยกันเรื่องรถไฟฟ้า มันไม่ค่อยเข้าท่า มันมี ปัญหาในตัวมันเยอะ คือเรื่อง แบตเตอรี่ นี่แหละคือปัญหา มัน แบตเตอรี่มันแพงแบตเตอรี่มันหนัก แบตเตอรี่มันไม่ทน ผ่านมา20ปี มันก็ดีขึ้นครับ แต่ว่า มันก็ ไม่ได้หมดไปปัญหามันก็ยังคงอยู่ เพราะว่าไอ้ แร่ที่เอามาทำแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีมากมาย ย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วตอนผมไปเมืองจีน มันก็มีนะครับรถไฟฟ้าเนี่ย จีนก็ทำรถไฟฟ้ามานานแล้วล่ะ เพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็ถูกกว่ารถน้ำมัน แต่แบตเตอรี่มันก็เป็นแบตเตอรี่ ที่รถ10ล้ออะไรแบบนี้เอามาต่อกันหลายๆอัน วิ่งใกล้ๆบ้านขนส่งของเล็กๆน้อยๆได้ เอามาชาร์จจักรยานแล้วก็วิ่งจักรยานได้นิดๆหน่อยๆสมัยตอนผมไปนี่จักรยานยังเต็มปักกิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีละจักรยาน ที่ปักกิ่ง มีแต่รถไฟฟ้า จีนมีศักยภาพแค่ไหนในอุตสาหกรรมยานยนต์ ก็อย่างที่เห็นกันวันนี้แหละครับ เจ๊งครับ คือ ต้อง คืนใบจอง ต้อง ยกเลิกการจอง ไม่มีรถไม่มีอะไรไม่มีอะไร จะมาประกอบรถได้ เราต้องยอมรับครับว่า ในด้านอุตสาหกรรม ยานยนต์เนี่ย ญี่ปุ่น อเมริกายุโรปเขาแข่งจริงๆ ถ้า ญี่ปุ่นอเมริกายุโรปไม่ทำ จีนจะทำอยู่คนเดียวจีนจะหวังว่าจะตีตลาดได้จะอะไรได้ผมว่ายากครับ หลายคนที่ซื้อ รถไฟฟ้ามาก็ คงจะเจอปัญหา กันแล้ว ก็อย่างที่เห็นกันในข่าวแล้วครับขึ้นเขาไม่ได้บ้างอะไรแบตเตอรี่ แตกแล้วก็ ค่าแบตเตอรี่ 500,000 รออะไร6 เดือนอะไรแบบนี้มันก็ไม่ไหวเนาะ คือ เราต้องยอมรับความจริงครับ รถที่ราคาต่ำกว่า 2.5 ล้านเนี่ย มันคือรถสำหรับคนจน ถ้าเป็นคนรวยเขาใช้ปอร์เช่ คันหนึ่ง 5-6 ล้าน มันจะเสียมันจะพัง เขาไม่เดือดร้อนครับเขามีตังค์เขามีรถหลายคัน แต่คน อย่างเราอย่างเงี้ย รถพังนี่ยุ่งเลยครับ อย่างผมมีรถคันเดียวอย่างเงี้ย รถพังขึ้นมานี่ยุ่งเลยครับ ดังนั้น สำหรับเอาอย่างผมแล้วกันบางท่านอาจจะร่ำรวย รถมันจะต้องมีอะไรครับ มีคนซ่อม ผมถามหน่อยว่าวันนี้คนซ่อมรถไฟฟ้าเป็นมีกี่คน อะไหล่มันมีไหมคนซ่อมเป็นมีแล้วอะไหล่มันมีไหม มันไม่ใช่เราผลิตอะไหล่ขึ้นมาได้การที่จะสร้างฐานจุดตรงนี้ กำลังสำรองเนี่ย คือช่างกับอะไหล่เนี่ย มันไม่ได้ใช้เวลา5ปี10ปีครับ คุณเจอ อย่างรถผมอย่างเงี้ยอะ มันมีอะไหล่ เพราะอะไรครับมันเป็นรถกระบะ มันขายกันเป็นแสนแสนคัน เครื่องพังมีเครื่องเปลี่ยน มีเปลี่ยนได้ทุกชิ้น มีซากทุกชิ้น มีคนชนแล้วขายซากมีเปลี่ยนได้หมด แต่ถ้ารถคุณไม่มีอะไรเนี่ยคุณจะทำยังไงครับ แล้วแบตเตอรี่ คุณจะทำยังไง เนี่ยแหละอะไหล่ตัวสำคัญคือแบตเตอรี่ไอ้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์เนี่ย คนไทยสามารถอาจจะซ่อมได้ มันก็ซ่อมไม่ยากหรอกมอเตอร์อะ แล้วปัญหา ที่คนเริ่ม โมโห เริ่มโวยวายขึ้นมาคือ ความจริง คุณไม่ได้ขายความจริง รถไฮบริด คุณเล่นเอากำลังเครื่องมาบวกกับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้า มันไม่ได้ คุณบอกว่าอ๋อมาบวกกันเป็น280แรงม้ามันไม่ใช่คุณไม่ได้ต่อกันตรงแบบนั้นจริงๆแล้วแรงม้ามันมีแค่เอามาต่อกันแล้วจริงๆมัน ออกมาขับเคลื่อนแค่150 160แรงม้าแต่คุณไปบอกว่ามันเป็น280แรงม้า คนซื้อไปคาดหวังครับกับกำลัง280แรงม้าแต่พอไปขับจริงๆมัน แค่150 160แรงม้าเขาก็ เซ็ง ก็เอามาด่า บอกว่าวิ่งได้400โล500โลเอาไปวิ่งจริงวิ่งได้200โล300โล มันไม่ใช่เราต้องพูดความจริงขายของเราต้องพูดความจริงครับมันได้ก็ได้มันแค่ไหนได้แค่ไหน ผมขายน้ำยารมดำ ชุดเล็กเนี่ย650เนี่ย ตอนแรกก็ บอกลูกค้าบอกว่าสามารถรมดำปืนพกได้2กระบอก3กระบอกมันก็ได้จริงครับแต่ว่า มันต้องเป็นคนที่ชำนาญ คนที่ทำ คือเป็นช่างทำทำได้2กระบอก3กระบอก แต่ถ้าเป็นคนทั่วไป มันทำไม่ได้ครับมันได้แค่กระบอกเดียว เราก็เลยสุดท้ายเราก็เลยต้องเปลี่ยนมาบอกว่าอ๋อมันรมได้กระบอกเดียว ครั้งจริงๆอ่ะมันได้ มันก็เหมือนกันครับ อย่างตอนนี้ที่มีประเด็นก็คือ รถไฮบริด มันกินน้ำมันเกินเหตุ มันกินเสียยิ่งกว่า รถธรรมดารถน้ำมันเสียอีก แต่ใน การโฆษณาของเขาเนี่ย เขาบอกว่ามัน ประหยัดน้ำมันกว่ามอเตอร์ไซค์เวฟ100เสียอีก นั่นนะครับคนก็คาดหวังพอไปใช้จริงมันไม่ใช่ ก็ไม่รู้เขาทดสอบกันยังไงนะครับว่ามันประหยัดน้ำมันได้ขนาดอย่างที่เขาบอก นั่นแหละแต่ความจริงก็คือความจริงอะครับพอเอาไปใช้จริงมันกินน้ำมันกว่ารถธรรมดา คือเรื่องนี้จริงๆแล้วมันก็ ในทางฟิสิกส์มันก็เข้าใจได้ว่า ยังไงเนี่ย คุณก็ฝืนฟิสิกส์ไม่ได้หรอก คุณมีน้ำหนักคุณมีการเร่งเนี่ย มันก็ต้องใช้น้ำมันมันก็ต้องใช้พลังงานอะไรสักอย่างนึงอ่ะ ต่อมาคือความยุ่งยากในการใช้งาน ผมก็เห็นรถไฟฟ้าจอดชาร์จ ไฟบ้านนะ ทุกวันนะเห็นทุกวันนะ มันยุ่งยากครับ คุณกลับมาต้องมานั่งชาร์จไฟ ฝนตก ถ้าบ้านคุณไม่ได้อยู่ในร่ม คุณต้องวิ่งมาเก็บ ก็ใช่ชาร์จเปียกๆก็ได้ฝนตกเปียกๆก็ได้มันไม่ช็อตตายหรอก แต่ว่า คุณก็ต้องออกมาเก็บอยู่ดีแหละโดยพื้นฐานของคนน่ะ มันยุ่งยากครับ หรือถ้าคุณจะเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็หวังว่าจะไปชาร์จ ตามรายทาง มันยุ่งยากครับ กว่าจะถึง ชาร์จกัน2รอบ3รอบ4รอบแล้วแต่ระยะทาง ชาร์จรอบหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง3รอบก็3ชั่วโมง มันยุ่งยากครับ ดังนั้นเนี่ย รถเนี่ยมันก็คงจะเป็นน้ำมันไปอีกนานนะครับ เพราะว่ามันมีความไม่พร้อม ในแทบทุกเรื่อง เราก็ ผมก็ชอบนะรถไฟฟ้าน่ะ มัน เร่งดีโดยตัวของมันเองเนี่ยโดยมอเตอร์การทำงานของมอเตอร์เนี่ยมันแรงบิดมันคงที่ทำให้มันมีอัตราเร่งที่ดี ก็ดีมากแล้วครับ แต่ว่า มันยังไม่ถึงเวลา เหมือนเพลงของ ทาทา อะไรประมาณนั้นมันยังไม่ถึงเวลาของเราอดทนเก็บความในใจ อะไรประมาณนี้ ก็ต้องอดทนรอกันต่อไปครับคงอาจจะ กว่าจะถึง ชาวบ้านอย่างผมอย่างเงี้ยก็คงอีก10 ปีเป็นอย่างน้อยดีไม่ดีก็อาจจะไม่มาเลยก็ได้มัน ถ้าญี่ปุ่นไม่ทำ ยุโรปไม่ทำ อเมริกาไม่ทำจริงจังเนี่ยคุณจะหวังว่าจีนจะเป็นหัวหอกมันเป็นได้แต่หัวหอกครับตัวหอกตัวด้ามอะไรไม่มีทำอะไรใครไม่ได้ ก็ คุยกันมาประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ